ไม่เอาลงใช่ไหมทุกคน โฟมโฟมทวงให้แล้วนะทวงให้แบบตั้งแต่ก่อนไปออสแล้วคือมันถ่ายมานานมากจนแบบเออไม่ต้องลงแล้วก็ได้ เสื้อวันนั้นโฟมไปขายกับของงานของจันเต้ยนะคะแต่ว่า ไม่ได้ขายแบบไลฟ์อะไรอย่างเงี้ย ก็คือยังไม่เจอพี่เกตเลย ขอบคุณสำหรับใจส้มนะคะไม่ได้พูดนานมากว้าวกอเผา ส่งแค่นี้เองเหรอ เจมอยู่ข้างหลังนะจะส่งสติกเกอร์ไอ้ส่งของขวัญแค่นี้มันไม่สมฐานเลยนะ เอาใหม่ส่งมาใหม่กอเผาเป็นถึงผู้จัดการแทททูนะคะ ผู้จัดการวงแทททูทำไมส่งแค่นี้คะ ใช้บัตรโอ้ยน่ารักมาก ขอบคุณคุณแตงโมค่ะไม่ได้บอกว่าส่งใจส้มนานมากอะ ขอบคุณสำหรับหัวใจนะคะ ดีใจจัง ไม่ได้ไลฟ์ตอนกลางวันแบบ ปกติอะ คือจริงๆมันมันมันแค่แบบมันมันรอนมันเหมือนหนาทุกคนมันก็มีร่วงตามธรรมชาตินะคะ ตอนสระผมสระผมอะไรเงี้ยเวลาร่วงมาก็สะดุ้งอยู่ เจ็ด พ่อไหนลองเข้ากล้องสิไหนกอเผาไหนไหนลองโชว์หน่อยสิว่าจะให้อะไร เผาไหนดู จะให้แค่ไหนเชียว ไม่ได้ทำศัลยกรรมนะคะทุกคนได้เท่านี้ นี่ <laughs> มีมีมีนิดหน่อย เอาอีกเจบอกเอาอีก พ่อปากซีดใช่ค่ะ หันใจ ใจมาหาแม่ แอมใจมาหาแม่ มอมแมมนิดนึงนะเดี๋ยวน้องจะอาบน้ำแล้ว หัวใจขอหัวใจหน่อย ขอใจส้มหน่อย น้องหวานใจขอใจส้มหน่อยยังค่ะ ขอใจส้มให้หนูหน่อยได้ไหมคะ อันนี้เป็นบีเวอร์ยอร์กเชียร์ค่ะพี่เผานี่ตัวส่วนยอร์กเชียร์อยู่ไหนนะหายอยู่ไหนวะเมื่อกี้เดินอยู่
น้องเชียร์
ยอกเชียร์อยู่ไหนเนี่ยไปไปไหนหรอ
น้องเชียร์อยู่ในครัว
ตัดผมคือโฟมมาล่าสุดอะโฟมที่โฟมลงคลิปไปอะโฟมไปตัดผมที่เกาหลีก็คือ ไม่รู้ว่าบอกว่าทรงอะไรมันก็แบบมี layer ใช่ไหมแต่ว่ารอบเนี้ยตอนที่ไปตัดอะโฟมว่าเขาแบบ สไลด์บางไปหน่อยอะ โฟมเลยจะไปจะไปตัด อันนี้ออก
มีฝากปิดเครื่องกาแฟนะเดี๋ยวเสียงดัง
ได้ โฟมเป็นสิวทุกคนโฟมเป็นรอยสิว
เพื่อนๆสวัสดีครับ
ใส่เสื้อของวานิลินนะคะของแบรนด์เพื่อนโฟมเองแต่ว่าตัวนี้โฟมซื้อตอนเขาเซลล์
หวานเจี๊ยบเลยว่ะ
น่ารักไหมโฟมซื้อตอนเขาเซลล์ โฟมไม่ได้ซื้อนะคะราคาเต็ม
อร่อยมาก
ไปไหนคะแสนดีสาวหน้าไปไหนเอ่ยอ๋องาน
อ๋อไม่ได้ไปครับ
ไม่ได้ไปค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวน้องไปอื้อโชว์อีก
ไม่มีน้องแสนดีมีน้องเจมไปครับ
ไปดูน้องเจมกันนะคะน่ารักพอๆกับน้องแสนดี
ไปดูน้องเจมได้
อาจจะน้อยนิดหน่อยน้อยกว่าแสนดีนิดหน่อย
เดี๋ยวพ่อจะไปออกกำลังกายแล้ว
วันนี้พ่อมีนัดกับเทรนเนอร์ พ่อต้องไปออกกำลังกายนะคะ เป็นสิวมันเชมันชัดมากเลยไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ
เป็นเพราะเรา เป็นเพราะเรามากกว่า อยากดูน้องหมาค่ะ
น้องหมาตอนนี้ introvert อยู่ค่ะ
มีเนี่ยตัวข้างหลังเนี่ยยืนอยู่นะครับได้อยู่
อันหมาเนี่ยเหรอ
ใช่ครับ
พี่เกมมาไลฟ์บ่อยก็ต้องบ่อยเขาซื้ออุปกรณ์มาครบขนาดนั้นนะทุกคน
พ่อก็มีอุปกรณ์นะแม่
แต่แม่ใช้อุปกรณ์พ่อไม่เป็นไง
พ่อพ่อมันถึงพ่อ
ใช่หมายถึงว่าถ้าแม่จะไป ใช้ตอนที่พ่อไม่ใช้แม่ก็ทำไม่เป็นไง
ทุกคนคิดถึงผมไหม
เฉยๆเขาบอก
พี่เจมส์แสดงมีครับมีครับมีครับมี
ใกล้ยังอ่ะ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว ไลฟ์โค้ชท่านหนึ่งพี่เกเหรอ
ก็เออ
ผมอยากผมอยากเป็นบ้างอะ
แต่ว่าอุปกรณ์นี้ได้มาจากเจมส์นะคะเพราะว่าเหมือนกันเป๊ะ
ไม่เหมือนไม่เหมือน
ไม่เหมือนเนาะ
ใกล้เคียง
แต่แต่แต่เดี๋ยวนี้คนไลฟ์เขาใช้แบบกล้องใช้ไมค์กันหมดเลยอะ
ใช่
แต่โฟมใช้ไม่เป็น ทานแล้วค่ะ ไม่อันนี้คือสิวมันหายแล้วแต่มันเหลือรอย
โอ้ย
มันเหลือรอยที่มันแบบใช้เวลานานมากๆแล้วก็ต้องเป็นตรงนี้ด้วยนะ
อืม อืม พร้อมทุกคนพร้อม พร้อมทุกคนพร้อม
อยากน้องเกลเหรออาทิตย์หน้าไม่รู้จะเจอไหม
อืมพร้อมทุกคนพร้อม
อยากเล่นเหมือนกันเกลพลังเยอะ นี่นี่นี่ เยลลี่พิษเหรอได้โฟมมีโฟมจริงๆซื้อเยลลี่มา โฟมเป็นคนชอบเยลลี่มาก ทำเป็นไหมเยลลี่พิษทำทำได้ไหม
แปลว่าอะไรอะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยทำ
เยลลี่พิษคืออะไร
เยลลี่พิษแต่แบบว่าเหมือนแบบอมเยลลี่แล้วก็มาวางแล้วก็ ให้กินแล้วก็แบบเหมือนแบบ จับโดนอันที่อมอะไรเงี้ย
เรื่องอะไร
เขาเล่นกันเยอะแยะ พ่อเชยจริง ชวนทำอะไรก็ไม่ทำ แล้วพอทำ vlog ก็ไม่ลง เขาลงแล้วหรือเปล่าทุกคนคานอะ
อันนี้พ่อเอา เอาเค้กไปเลยนะ
ได้สองกล่อง เขาไปส่งเค้กให้โฟมค่ะ ทำหน้าที่ เพราะว่าวันนี้แบบโฟมอื่นๆซึมๆแบบ ไม่รู้ไม่สบายปะเนี่ย นั่นน่ะดิพ่อเขาถามว่าทำไมถึงไม่ลง vlog ถ่ายแล้วตัดแล้วทำไมไม่ลง
เอามาให้แม่ดูก่อนไอ้คนตัดบอกว่าอยากได้ท่อนท้ายที่เราไม่ได้พูดอะ
มันเอาเป็นธรรมชาติมันไม่จำเป็นจะต้องมีปิดท้ายมันไม่ใช่รายการเราเอาเป็นความเรียวว่าแบบ ก็เราปิดตอนนอนเราก็คือนอนแค่นั้นเราไม่ต้องเลียวใช่ไหมทุกคนมันไม่ต้องแบบว่าเอาวันนี้ขอแบบว่าจบกับการที่แบบ vlog นี้ไปก่อนแล้วมาเจอกัน vlog หน้าอะไรอย่างเงี้ย มันมันเชยแล้วนะไม่มีใครทำแล้วถ้าเจ้าเลียวอ่ะ
โอเคครับ
ใช่ไหม
งั้นเดี๋ยวลงได้เลย พ่ออนาล็อกมาก
มันไม่ได้เป็นแบบ จบปิดรายการคนดีที่ไหนอ่ะอ่ะวันนี้ <laughs> มันก็ต้องแบบ เออทำเสร็จก็วันหนึ่งเราเสร็จอันเนี้ยมันก็คือเสร็จอันเนี้ยมันไม่ได้แบบว่าจะมี continue ไปต่ออะไรอย่างเงี้ยมันก็คือ one day vlog ใช่ไหมทุกคน <laughs> ไม่งั้นทุกคนก็ไม่ได้ดูหรอกมันถ้าไม่งั้นมันต้องมีสคริปต์มันจะต้องมีแบบว่า เป็น breakdown ในการถ่ายซึ่งมันไม่ใช่ไง อาหารเหนือทำเป็นน้อยค่ะทุกคนเพราะว่า มัน
คืนนี้ไลฟ์ไหมครับพ่อเขาถาม
ขอบคุณค่ะคุณนก พ่อไม่รู้อ่ะแม่แม่ก็ไม่รู้
ไปก่อนนะแม่
<laughs> นี่
ต้องไปแล้วไม่ทันแล้ว
ไปเลย พ่อไป พ่อไป ส่ง เอ้ย ไปออกกำลังกาย ผมก็เลยไปฝากส่งเค้กที่ร้านด้วยนะคะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าไม่ตามใจทุกคน แต่ว่า คือเราถ่ายมาฟุตเรามีเท่านี้ แต่ถ้าเราจะไปแบบ acting ทำฟุตเพิ่มอ่ะ มันก็ไม่เลียวไง ก็มันเป็นตัวติดโฟมใช่ไหม กิจกรรมอะไรที่ทำมันก็เท่านี้อ่ะ นึกออกไหม นึกออกปะ เล็บมันก็ขึ้นหมดแล้วนะทุกคน มันก็แบบโคนมันขึ้นแล้วอ่ะ อู้ได้เจ้า เวลาได้กุหลาบ ไม่รู้ ยังค่ะ ทุกคนใจะเย็นๆ ไม่ได้ใส่คอนแทค พี่เจมไปแล้ว พี่เจมไปแล้ว คนลดแน่นอน ส่ง เอ่อ เคาะจอเคาะใจแล้วก็ยังใจส้มได้อยู่นะคะ ดิสนีย์แลนด์กับดิสนีย์ซี ถ้าให้โฟมแนะนำใช่ไหม โฟมชอบดิสนีย์ซี เพราะว่าเราเป็นผู้ใหญ่แล้วไง ถ้าดิสนีย์แลนด์อ่ะ มันก็จะเป็นสำหรับเด็ก พอนี้พวกเครื่องลงเครื่องเล่นอ่ะ มันก็จะไม่มีความหวาดเสียว ซึ่งจริงๆแล้วดิสนีย์ซีโฟมก็ว่ามันก็ไม่ได้หวาดเสียวนะ แต่ว่ามันก็เหมาะสำหรับเด็กโตมากกว่า แต่ว่าถ้า ของ พวก souvenir อะไรอย่างเงี้ย แลนด์กับซีก็ไม่เหมือนกัน นี่พ่อไป พ่อไปคนดูน้อยเลยนะ หรือว่าข้าวมันไก่ใส่ผงชูเยอะ ทำไมกินน้ำเยอะ ถ่ายรูปได้ค่ะ ปิดสิวให้โฟมหน่อยนะ ช่วงเนี้ย รอยมันแบบ ประเจิดประเจ้อเหลือเกิน ทุกคนใจเย็นๆนะคะ รอน้องใจเย็นๆนะคะ N O R M A ค่ะ หน้านี้ว่า สี่สิบสาม เมลเบิร์นเหรอ โฟมไปช่วงที่แบบว่าอากาศมันแบบเย็นน่ะทุกคน มันก็เลยแบบ เดินแล้วมันก็เย็นอะ ลำปางเจ้า
บายนะทุกคน
อ้าว นึกว่าไปแล้ว
ไปเข้าห้องน้ำมา
บ๊ายบายดีๆ ดิปิดรายการเร็ว เดี๋ยวหาว่าไม่มีท้ายอีก
สวัสดีครับทุกคนเจอกันใหม่นะครับ
ทุกคนลูกผมเยอะก็ใช่ว่าผมจะไม่ร่วงนะ ไอ้ที่ลูกผมขึ้นเพราะว่าผมมันร่วง โอ้โห เรียนต่ออังกฤษกับออสเตรเลียก็ ไม่รู้เลยเพราะว่าโฟมไม่เคยเรียนต่างประเทศ โฟมอยู่ลำปางกัลยาณีสคูลค่ะทุกคน อินเตอร์เท่านี้ แหมพ่อไม่อยู่คนดูน้อยเลยเห็นไหม สวัสดีนะคะทุกคน อยากเป็นแม่ออนไลน์ใจเย็นๆ อยากกินแล้วไม่รู้อ่ะ อยากกินแบบหวานๆเย็นๆ ชาเย็นไหม ยังมีอยู่เลยที่บ้าน หาอะไรทำหาอะไรกิน ก็คือเป็นคนชอบกินเปรี้ยวทุกคนก็จะทักว่ามีน้อง คือโฟมเป็นคนที่กินเปรี้ยวแบบ เปรี้ยวแบบเปรี้ยวเลย คือเพื่อนรู้ ใครรู้ว่าแบบ เป็นคนที่ชอบกินเปรี้ยว เปรี้ยวแบบว่าใส่ทุกอย่างในเมนูอาหารแบบ ได้หมดเลย กินข้าวเที่ยงแล้ววันนี้กินทั้ง กินทั้งข้าวมันไก่ กินทั้งหมูปิ้ง คือก๋วยเตี๋ยวต้มยำเนี่ยต้องรอให้เขาลง vlog ก่อน เพราะว่าเขาบอกว่าเขาจะมาทำ vlog ก๋วยเตี๋ยวต้มยำกับโฟม แต่ว่า vlog แรกที่ถ่ายไปอ่ะ ถ่ายไปยังไม่ลงเลย กะเพราหวีมะนาวนี่ก็ใหม่อยู่นะ แต่ลิงปิงโฟมก็ชอบแต่ว่ามันก็ไม่ได้หาซื้อง่ายอ่ะ ช่วงลดน้ำหนักหรอโฟมไม่ค่อยมีอ่ะทุกคนโฟมไม่ค่อยมีช่วง ช่วงลดน้ำหนักเพราะว่า เพราะว่ามัน มันกินอร่อยอ่ะมัน มันไม่รู้ว่าจะแบบว่า จะลดทำไมอ่ะคืออยากลดแต่ว่าพอเวลาเราได้กินแล้วมันก็หยุดยาก ไม่ขี้เกียจดองขี้เกียจทำวอล์กอ่ะ เสื้อยืดอะคะอันนี้ของวานิลินแต่โฟมซื้อตอนเซลล์เขาเพิ่ง เซลล์แบบเซลล์เยอะๆไปอ่ะก็เลยซื้อตัวนี้มา มะเฟืองไม่เปรี้ยวมะเฟืองมัน มัน เปรี้ยวๆเฟื่อนๆอะไรอย่างเงี้ย โฟมเป็นคนมีเหนียงนะคะทุกคนอย่าอย่าทักนะแบบว่าคือถึงแม้ว่าน้ำหนักจะน้อยกว่านี้เหนียงโฟมก็ยังมีเสมอเสมอ มะม่วงหาวก็ มีความเฟื่อนๆฝาดๆ ใจเย็นๆนะคะทุกคนการมีน้องมันต้องแบบว่าใช้ค่าใช้จ่ายมันเยอะมากๆนะ น้ำตบ รีวิวไปแล้ว น้ำตบรีวิวไปแล้ว เสื้อยังอยากขายอยู่แต่น้องโฟมไม่ส่งแบบที่โฟมแก้มาให้ตอนเนี้ยแล้วก็ด้วยความที่เราแบบว่าไปต่างประเทศใช่ไหม ก็เลยยังไม่ได้แบบ เลยยังไม่ได้ยังไม่ได้ทำจริงจังเลยอะ หาอะไรกินพ่อไปออกกำลังกายค่ะแต่ว่าเราหาอะไรกินดีกว่า หาอะไรกิน คือไม่อยากกินกาแฟ เพราะฉะนั้น เรามีอะไรที่บ้านไหมนะ เอริโก เฮ้เฮ้รู้แล้วกินอะไร ทุกคนทานข้าวกันหรือยังอ่ะ ทุกคนทานข้าวกันหรือยังคะ ไม่มีอะไรกินทุกคนไม่รู้จะกินอะไรกินอันนี้ ทารา อยากกินแบบ แต่เราเพิ่งอิ่มเนาะเราก็พักก่อนพวกของกิน ไม่โฟมอยากให้เขาลงตั้งนานแล้ววอล์กอะ ทานข้าวกันยังคะบ่ายโมงแล้ว ก็ โฟมจะไปลงบ้านแดงช่องเจมอะแต่ว่าเจมเขาไม่ลงอะแต่ว่ามันถ่ายแล้วนะทุกคน ขอหัวใจถึงแสนได้ไหมจะได้มีกำลังใจมาไลฟ์อีก แล้วตอนนี้ก็ หัวใจส้มก็หายไปเลย กินไหมชาเย็น บ่ายแบบนี้ หาอะไรเข้าท้องดีกว่า กดใจส้มให้หน่อย นี่ สีดีปะนี่ ทุกคนจะได้อยากกิน ตึง ตึง หรือว่า กินก๋วยเตี๋ยวอีก คือทำคลิปอาหารโฟมไม่มั่นใจแบบว่าวิธีการทำของโฟมนึกออกไหมบอกบางทีเราก็แบบ ไม่ค่อยมั่นใจอะว่าแบบสิ่งที่เราทำมันถูกหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราแค่ทำตามภาษาบ้านๆ หวานน้อยนะคะอันนี้ที่โฟม กินคืออันนี้โฟมเคยรีวิวไปแล้วนะที่โฟมกินอะ มันตัวเนี้ย แต่ว่าเขาหวานไม่เยอะนะแล้วโฟมรู้สึกว่าชาเขาเข้มดี ใจเย็นๆอันนี้เหรอ ผมก็กดมาแบบ หรือไม่ก็ตามช็อป แก้วเหรอหรืออะไรอะ ถ้าแก้วถ้าแก้วก็ซื้อในตอตอเลยค่ะ อันเนี้ยผมซื้อในตอตอ ชาของ โฟมกิน ฉันจะกินชาเย็นทุกวันอันเนี้ยค่ะ ชาชาซองนะคะเอามาชงแต่ว่า แต่มันง่ายอ่ะก็คือแค่เติมน้ำร้อนแล้วก็ใส่น้ำแข็ง ชาถูกต้องชาแบบถ้าไม่ได้ไปร้าน คือก็จะใช้ตัวนี้นะคะเพราะว่า ถ้าไปร้านก็จะกินแบบ ชาเย็นที่ร้านใช่ไหมชาเย็นที่ร้าน โฟมเองแต่ว่าถ้าเราอยู่บ้านอ่ะอันนี้มันก็ง่ายไง เล็บเล็บ แต่ว่าเดี๋ยวลายต่อไปที่จะทำอ่ะ คิดว่ามันน่ารักนะ คิดว่ามันน่ารักนะคะ โฟมไม่ได้ปักตะกร้าค่ะทุกคนเพราะว่าแบบอันที่เรารีวิวอันที่เราใช้อ่ะเราไม่ได้ตั้งใจที่จะแบบจะขายเองอ่ะทุกคนเราแค่มารีวิวว่าแบบเออเราใช้อันนี้นะเคยใช้อันนี้นะอันนี้มันดีนะอันนี้มันโอเคนะอะไรเงี้ยก็เลยมาแบบแชร์อัปเดตอะไรเงี้ยแต่ว่าโฟมไม่ได้ขายของนะคะ พี่เจมไป ไปฟิตเนสแล้วค่ะ น้องหมาหลับอะช่วงนี้เป็นช่วงน้องหมานอนอะไม่อยากกวนอะ มีแบบพี่บีม <laughs> ไม่ไหว ไม่ไหวจริงๆ เออหรือว่าปักตะกร้าแบบขายของตัวเองแบบ ขายกิฟต์อย่างนี้ไหม ละครละครพี่เจมส์กำลังจะมีนะคะเจ้าคุณ เจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวงค่ะ เดี๋ยวโฟมจะไป มีแผนจะไปตัดผม เดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูว่าร้านที่โฟมตัดผมประจำนะคะที่ไทยคือร้านไหนนะคะอยู่เซ็นทรัลอีสต์วิลล์คือจริงๆโฟมตัดกับพี่ฟ้ามาตั้งแต่แบบ น่าจะเริ่มทำงานแรกๆแบบยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถึงตอนเนี้ย ซึ่งปกติแล้วถ้าโฟมไม่ได้ไปแบบไปลองตัดที่เกาหลีอะ ผมที่โฟมตัดอะโฟมจะตัดแบบปกตินะหมายถึงว่าไม่ได้ซอยไม่ได้สไลด์ไม่ได้อะไรก็คือจะตัด ความยาวออกปกติอาจจะมีแบบเออเขาเรียกไล่ระดับช่วงปลายแบบนิดหน่อยเท่านั้นเลย อยากขายเสื้อเดี๋ยวนี้โฟมจะต้องตามน้องโฟมก่อนเพราะโฟมแบบบอกว่าจะขายเสื้อโฟมยังไม่ได้ขายสักที ส่วนผมโฟมลงคลิปไปแล้วนะคะซึ่งจริงๆสีที่โฟมทำมันก็สีน้ำตาลเนี่ยแหละค่ะปกติ แต่งหน้ารูทีนก็อาจจะมีเรื่อยๆ คือเสื้อเนี่ยว่าจะขายทางตอตอแต่ว่า ยังทำไม่เป็น โฟมไม่มีแฟดแสนหนึ่งแล้วขอบคุณสำหรับหัวใจนะคะจะได้มีกำลังใจมาเมื่อก่อนได้เยอะกว่านี้นะแต่ว่าตอนนี้คือแสนหนึ่งก็คือดีใจมากๆแล้ว ขอบคุณนะคะสวัสดีทุกคนนะคะ บ้านโฟมไม่ตกเนาะตอนเนี้ย เอาฟิตโฟมวันนี้เหรอเอาฟิตอยู่บ้านก็คือเสื้อยืดกางเกงยางยืด เสื้อยืดกางเกงยางยืดที่เป็นของแบรนด์วานิลิน พีเคกับใคร เค้กไม่มีที่บ้านเพราะว่าส่งหมดแล้ว กางเกงก็วานิลินค่ะ เที่ยวออสรอบนี้โฟมไปตอนมันแบบ หน้าหนาวอ่ะมันก็เลยแบบไม่ได้ไปไหนมากขนาดนั้น อันนี้เหรอคะไม่หวานมากนะคะชาเข้มด้วยแหละเอาจริงๆคือโฟมว่า มันไปค่อนข้างเข้ม เลยนะคะ ไม่หวานมากอันนี้ ไม่เคยทันไลฟ์นานๆโฟมไลฟ์กลางวันทีอะแบบไม่ไม่ ไม่ค่อยแบบได้ไลฟ์กลางวัน โฟม โฟมทานชาเย็นค่ะ ใช่โฟมชงกับน้ำร้อนแล้วก็คือแค่เทใส่ แก้วน้ำแข็ง ชง มัทฉะง่ายๆ <laughs> เราไม่กล้าสอนเพราะว่าไม่รู้ว่าวิธีการทำถูกไหมแต่ก็คิดว่าถูกนะ ขอบคุณนะคะหมวก ช่องแดงทุกคนไปตามที่พ่อนะคะ <laughs> โฟม ถ่ายเรียบร้อยแล้วแต่ว่าพ่อเขายังไม่ลง ลิฟต์เหรอคะ ไม่อยาก ไม่อยากโชว์แล้วอะเพราะว่าเขาไม่เข้าเราสักที เขาอะเราอะโชว์ให้เขาอะไปเยอะมาก แต่เขาไม่เข้าเราสักที ชาของฉันจะกินชาเย็นทุกวันอันเนี้ย ไม่เอาไปทิ้งเลยเพราะว่าคนถาม อันนี้ พี่เจมไปออกกำลังกายค่ะวันนี้มีนัดกับเทรนเนอร์ ที่คิวบิก